Hello, ladies and gentlemen. Welcome aboard Opal on the go.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นเครื่องจากประเทศไทยไปถึงประเทศจีนที่เมืองปักกิ่งนั่นเอง หลังจากเราถึงปุ๊บเขาก็จะมีรถของมหาลัยมารับเราไปส่งถึงที่โรงแรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของห้องพักของเราที่จะอยู่ไปอีก 4 เดือน
The next day.
วันต่อมานะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำเลยก็คือการออกไปสำรวจแล้วก็ทำธุระนั่นเอง
ตอนนี้นะคะเรามาทำซิมการ์ดกันที่จงกัวเรียนโทตอนนี้นะก็สมัครแพ็กเกจ129
หยวน
บาท
หยวนค่าหยวนเนาะ
ใช่แล้วค่ะสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำหลังจากไปถึงจีนเลยก็คือการเปิดเบอร์จีนนั่นเอง เขาก็จะมีโปรโมชั่นมาให้เลือกแบบนี้ แล้วเบอร์ของเราเนี่ยก็จะใช้เชื่อมกับทุกแอปในจีนเลย หลังจากเราทำธุระกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเดินเล่นกันที่ย่านสุดฮอตฮิตนั่นก็คือหวางฝูจิงนั่นเอง ย่านนี้จะเป็นย่านของเหมือนถนนคนเดินนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าที่จะมีเหล่าวัยรุ่นมารวมตัวกันนั่นเอง
Day 2.
เปิดด้วยการแต่งหน้าแบบนี้แสดงว่าจะต้องไปที่ไหนสักที่แน่เลย ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่อูเต้าหยิงหูถงกัน ก็คือจะเป็นถนนคนเดินที่อยู่ใกล้ๆวัดลามะนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เราจะเดินทางจากสถานีใกล้บ้านของเราไปที่
雍和宫。
ถึงแล้วนะคะ ถนนคนเดินอูเต้าหยิงหูถงของเรา อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่โอปอเก็บมานะคะ ก็จะมีทั้งร้านอาหารคาเฟ่วัด แล้วก็ที่ช้อปปิ้งมากมาย
มากินหม่าล่าเชียงบัวนะครับ
แน่นอนสายที่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเราก็กลับมากินข้าวแถวบ้านนะคะ
3 days later.
อันนี้ก็คือเราไปเล่นกับอาจารย์ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ยังไม่เปิดเทอมเนาะก็เลยแวะไปหาอาจารย์หน่อย ถ้าไม่มีบัญชีธนาคารจริงถือว่าลำบากมาก ต้องไปเปิดบัญชีของ ICBC นะคะ
Several days later.
และเราก็มาถึงช่วงที่มีการเปิดชมรมให้เข้ากันนะคะ เขาก็จะแจกใบปลิวแบบนี้ ถ้าใครอยากรู้เรื่องชมรมเพิ่มเติมสามารถเมนไปได้เลย
The next day.
และเราก็มาถึงช่วงเวลาแห่งความจริงนะคะ นั่นก็คือการต้องไปเรียนในทุกๆวันนั่นเอง ตอนอยู่จีนนะคะโอปอก็ไม่ได้มีวันหยุดเลยเรียนทุกวันนะคะ แต่ก็คือโอปอพยายามหาชมรมเข้านะคะแล้วก็หาเพื่อนที่เป็นต่างชาติ buddy อะไรแบบนี้ วันนี้ต้องออกไวหน่อยเนาะเพราะอาจารย์วิชานี้เขาเช็ค attendance นะคะ การเดินทางจากโรงแรมของโอปอนะคะ ก็ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมาก มหาวิทยาลัยที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป่ยต้านั่นเองหรือมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรก ๆนะคะ ที่โอปอไปอยู่ที่นู่นก็เลยยังจะเดินไปมออยู่เนาะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นยังไม่เคยลองสแกนจักรยานมั้ง ใช่ แล้วก็หลังจากปั่นเป็นก็ไม่เดินอีกเลยนะคะ เพราะว่าไปถึงไวมาก ถ้าเดินจากโรงแรมจะประมาณ 15 นาทีนะคะ ส่วนปั่นจักรยานไปก็จะไวกว่าประมาณ 8 นาทีค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงประตูที่ใกล้กับโรงแรมเรามากที่สุดนะคะ ก็คือประตูซีหนันเหมินนั่นเองเผยตาค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับความปลอดภัยของนักศึกษาในมอมากนะคะ เขาก็จะมีให้สแกนหน้าทุกประตูเลย คนภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ นอกจากว่าจะทำการนัด เพื่อที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือมีการสัมมนาที่มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการจองเข้ามาก็คือเขาจำกัดจำนวนคนด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของมอโดยรวมนะคะ แล้วก็จะมีดาราดังของมอนั่นเอง นี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามตีเทนนิส ใกล้จะถึงตึกเรียนแล้วนะคะ เราเรียนกันที่ตึก IR เนาะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ International Relations นั่นเอง โอเค ตอนนี้อยู่หน้าตึกเรียนแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปเลย ปกติก็คือจะขึ้นลิฟต์แหละ แต่เนี่ยเป็นช่วงวันแรกๆ เป็นเด็กดีไง ก็เลยเดินฉ่ำ อยู่จีนเดิน 29,000ไม่เกินจริง วันศุกร์แล้วก็เรียน philosophy
And this is what I bought from the mart yesterday with my friend. She bought it for me. Yeah. With my own money. <laughs> And this is the temperature. Can you see it?
บรรยากาศตึกเรียนก็คืออากาศหนาวตลอดเวลาค่ะ เอาง่ายๆว่าช่วงฤดูหนาวก็คืออากาศหนาวกว่าข้างนอกอีกเนาะ พาไปดูในห้องเรียนกันบ้าง อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในห้องเรียนของเราที่มีเพื่อนๆจากธรรมศาสตร์นะคะ It's study time ก็ต้องตั้งใจเรียนกันหน่อย บอกเลยสอบจีนเขียนจีนล้วน no พินอินนะคะ สอนก็ภาษาจีนล้วนหมดเลย ไม่มีภาษาอังกฤษเลย แต่ใจเรามันสู้อยู่ละ ไปกันต่อ
So we just finished the class. <laughs> We just finished the philosophy class and we are going to having lunch at the canteen. Like a huge one. Second floor. <laughs>
จริงๆ โรงอาหารที่มอปักกิ่งมีหลายโรงมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นก็ถือเป็นช่วงที่เราสำรวจเนาะว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็ที่ไหนอร่อยที่สุด
So right now we are almost arrived at the canteen already. As you can see, it's quite big, right?
โรงอาหารนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ชั้นนั่นเอง จะแบ่งเป็นอาหารหลากหลายประเภทเลย
Find the seats first, and then we'll go to order the food. Yeah.
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นชั้น 2 ซึ่งเป็นอาหารจีนที่จะ modern ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะมีอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นปะปนด้วยกันนะคะ ส่วนตัวโอปอรู้สึกเฉยๆกับชั้นนี้เนาะแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรกินก็กินได้เหมือนกัน ก่อนจะสั่งอาหารอย่าลืมหยิบถาดนะคะ พอได้อาหารปุ๊บก็หยิบช้อนตะเกียบมาด้วย อาหารพร้อมกันทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะซื้อเนี่ยก็จะต้องจ่ายตังผ่านบัตร student card นะคะ ที่จะต้องไปเติมเงินมาก่อน
Yes. So I just finished having lunch at the canteen, and there's a lot of people right now since it's at lunchtime. But we are here at the supermarket in our university.
ซูเปอร์ที่นี่คือมีครบทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรแบบของใช้ของกิน คือราคาถูกด้วยแนะนำมากๆเลยโอปอกับเพื่อนๆก็จะชอบซื้อขนมตุนจากที่นี่เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นเสบียงอ่านหนังสือช่วงสอบนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้น่ารักมากเลย 22 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 110 บาทนะคะ
And this is my favorite zone. This one is my favorite one. And also this one as well. Kinder. Yesterday I just tried the chocolate from Chinese brand, this one. Which flavor that you tried yesterday?
Dark chocolate. This one.
This one?
Dark chocolate.
You never tried this one before, right?
Yeah. It may have some walnut.
Nuts and macadamia?
Yes, it's not my thing.
<laughs> Yeah, but it tastes like Hershey's, right?
Yeah, it tastes like Hershey.
<laughs> Since I'm not full yet, so I try to find some other things to eat. Like I plan to do a noodles, which is like a yum, yum, <laughs> yum, you know. I just got this yogurt with my friends. มาม่ารสยังไม่เจอที่ถูกใจ <laughs> So I will buy this one. It is like a porridge, and this one is yogurt.
มีขวดละ2ขวดละ3หยวน15 บาทถูกแล้วนะ
And this is a water brand in China.
ถ้าของเราอยู่ใกล้อะ บนสวรรค์ สวรรค์เราขึ้นสวรรค์
ออกแนวสว่างเกิน
Tomorrow.
เสาร์แล้วถึงเวลาเที่ยวนะคะ
กินปลาหมึกย่างกันพ่อค้าหลอกอ่ะ
มากันได้ที่ถนนคนเดินชื่ออะไรสักอย่าง
ใช่เดี๋ยวไปหากันเอาเองนะคะ
ใช่แต่ว่าพ่อค้าใช้ได้
เออ
แต่ว่าพอบอกว่ามาจากเปต้าก็คือทุกคนแบบว่า
อึ้งอึ้งอย่างไร
ไปถึงจีนก็ต้องถางหูลู่นะคะ กำลังรอเพื่อนถามราคาเลย นี่เป็นถนนคนเดินอีกแห่งหนึ่งชื่อว่าหนานหลัวกู่ช่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศช่วงที่มีเทศกาลเหยียนเช่าหรือเทศกาลโคมไฟนั่นเอง
นี่ก็เป็นชีวิตช่วงแรกที่โอปอไปที่จีนนะคะ See you in the next clip and let me know if you have any question. Please leave the comment below. Bye!
宝贝，今晚的我有点醉。